สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณแม่ทองเทาพี่ทองดำน้องกวางทองดื่มน้ำค่ะ เอฟ ซี ค่ะ หิวน้ำมากเลยลูก นี่ค่ะ หิวน้ำหิวน้ำหิวน้ำ หิวน้ำครับหิวน้ำครับนี่ค่ะ กำลังกินน้ำเด้อค่ะพี่น้องนี่ หิวน้ำมากเลยสามตัวนี่ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์กันนี่ค่ะ ดูบรรยากาศน้องแมวดื่มน้ำค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ